คลิปนี้สนับสนุนโดย วี บี Engine Implex ผู้จัดจำหน่ายรถนั่งตัดหญ้า และอุปกรณ์การเกษตรอันดับหนึ่งที่ทั่วโลกเลือกใช้ สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่องอาจิ New Car Family ค่ะ ตอนนี้อาจิอยู่ที่ Toyota Alive Space ค่ะ จะพาทุกท่านมารับชมค่ะ กับ Toyota บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ ค่ะ คันนี้นะเป็นการรับชมแบบคร่าวๆนะ แต่บอกได้เลยว่ารถเท่มากค่ะ ตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามีให้ด้านหน้าเลย แล้วบริเวณของตัวกระจังด้านบน หรือตัวคาดด้านบนเนี่ยทำออกมาล้ำทันสมัยมากเลยค่ะ ฝั่งด้านล่างเนี่ยก็จะมีตัวกระจังด้านหน้าค่ะ สีดำขนาดใหญ่ พร้อมตัวชายด้านล่างค่ะ กับตัวกันกันชนชิ้นสีดำค่ะ มาที่ด้านข้างกันดีกว่า ความเท่ก็มีฝั่งด้านข้างเหมือนกัน ก็คือตัวล้อวิตัวล้อเขาดูพรีเมียมนะ ตรงเนี้ยลวดลายการตกแต่งสีเนี่ยมีถึง สาม สีเลยสีเทาสีดำปัดเงินค่ะ ด้านหน้าเป็นคาลิปเปอร์เบรกสีน้ำเงินด้วย ตัวนี้ก็จะเป็นสเปคยางค่ะ สอง สาม ห้าทับห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ เป็นล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วจากยางดันล็อกค่ะ ก็สวยเหมือนกันนะ มีช่องชาร์จค่ะ Electric ด้านนี้เป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับทาง Toyota ในรุ่น Toyota บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ คันนี้ค่ะ สวยนะ อ่าใช่อาจีจองไม่ทัน ถ้าจองทันเนี่ยคงจะได้ขับไปแล้ว แล้วคงไม่เปลี่ยนใจแล้ว เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นสปอยเลอร์ด้านหลังตัว ducktail ด้านหลัง หรือว่าสัญลักษณ์ต่างๆ รถมันเท่แล้วมันดูสวยมากเลยนะ ยังค่ะ ยังไม่หมด ยังมีกระสัมภาระท้ายไฟฟ้า สามารถเก็บของได้กว้างเหมือนกันค่ะสำหรับ Toyota บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ ค่ะ คันนี้ สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่ง ใช่ใช่ สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ค่ะ แรงม้า สองร้อย กว่าแรงม้า แรงบิด สามร้อย กว่านิวตันเมตรค่ะ นี่นี่ก็จะเป็นการพาชมแบบคร่าวๆกันค่ะสำหรับ Toyota บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ ค่ะ ตอนนี้อาจีนั่งอยู่ใน Toyota บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ ค่ะ จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมารับชมภายในตัวรถกันค่ะ วันนี้เป็นคลิปพาชมนะทุกคน อยากจะบอกว่าภายในเท่และสวยมากเลยค่ะ มารับชมด้านในกันค่ะ มันก็จะมีหลากหลายสไตล์นะทุกคน มีจะบอกว่าถ้าเป็นหน้าจอมาตรวัดด้านในเห็นไหม มันก็จะดูความเท่ความล้ำ เดี๋ยวจะขออนุญาตมันไม่โฟกัสให้เราเลยทุกคน อ่า โอเค นี่เห็นไหม พอมันเป็นขนาดด้านข้างกว้างๆแบบนี้ค่ะ อย่างเงี้ยถือว่าเท่มากทุกคน สวยแล้วเท่ คือถ้าเป็นไฟแจ้งเตือนขึ้นมาเนี่ย เราจะเห็นได้เลยว่า ด้านข้างตรงนี้มันก็จะมีไฟสะท้อนขึ้นมาแล้วทำให้ออกมาได้สวยมากเลยค่ะ มาที่ทางฝั่งของพวงมาลัยกันบ้าง พวงมาลัยเนี่ยจะบอกว่ามีปุ่มมัลติฟังก์ชันที่ไม่เหมือนใครด้วย พวงมาลัยเนี่ยตามสไตล์อาจิเลย เพราะว่าผู้หญิงอย่างอาจิเองอ่ะอาจิคิดว่าใช้พวงมาลัยอ่ะไม่ต้องหนามาก ไม่ต้องใหญ่จนเกินไปเนี่ยเราเวลาจับอย่างเงี้ยมันถนัดมือมากกว่า แล้วมันถือว่าโอเคมาก ดีมากเลยสำหรับพวงมาลัย ทางฝั่งของตัวหน้าจอทัชสกรีนก็จะเป็นหน้าจอแบบแนวตั้งขึ้นมา มีฟังก์ชันให้เราได้ใช้ด้านล่างค่ะ ตัวนี้ก็จะมีตัวชุดเครื่องเสียง เจ บี แอล ด้วย มีปุ่ม power ด้านขวา ทางฝั่งด้านล่างตรงนี้ก็จะมีการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นตัวเบรกมือไฟฟ้าค่ะ การเข้าเกียร์ค่ะ หมุนค่ะ หมุน แต่หมุนก็ทรงสวยเหมือนกันนะ มีตัวพวงมาลัย กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา Eco Mode การขับขี่ โหมดการขับขี่มีมาให้หมดเลย แล้วที่ปิดอยู่ด้านล่างตรงนี้ มันเปิดขึ้นมา เราก็จะมีตัวแท่นชาร์จ wireless charge แบบไร้สายด้วย มีตัวพอร์ต ยู เอส บี ด้วย ใครที่ขับอยู่ในจำนวน ห้าสิบ คันนะจิว่าสวยมากเลยนะ เท่มาก นี่ที่ช่องวางขวดน้ำ สองช่อง มีช่องเก็บด้านใน ถ้าเป็นตัวเก๊ะ เก๊ะแป๊บนึงนะ มันจะเหมือนกับจะต้องดึงใช่ไหม ดันขึ้นมาเหรอ เหมือนเขามีไหม อ๋อ สลักด้านใน นี่ค่ะ เปิดขึ้นมาค่ะ นี่เลย ก็จะมีช่องเก็บของด้านใน นี่ก็จะเป็นตัวรถเหมือนกัน นี่กล่องเก็บของด้านใน
เดี๋ยวไปทดลองขับแล้วไป
ไปะพี่เขาตามแล้ว เดี๋ยวเราไปทำการทดลองขับกันค่ะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่กับ Toyota Hilux Revo จี อาร์ Sport ค่ะ ราคา หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปทำการทดลองขับค่ะ ได้ร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้เราก็จัดเต็มจัดสุดกันเลย Toyota Hilux Revo จี อาร์ Sport ค่ะ ความแดง แดงตั้งแต่พิธีกรยันรถเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวฟอนต์ค่ะ Toyota มาตอนนี้ตัวฟอนต์สวยนะ ทำออกมาแบบนี้ทำให้ด้านหน้าดูเข้มมากยิ่งขึ้นด้วย มีตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้ใช้งาน มีกล้อง เอ แดส ให้ใช้ด้วย นี่มีสัญลักษณ์ของทาง จี อาร์ มาค่ะ ดำตัดแดงนะ ด้านฝั่งด้านหน้ากับตัวกันชนด้านหน้าที่เป็นสีเทาขนาดใหญ่ค่ะ ไฟหน้าเนี่ยเราจะเห็นเลยไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี ค่ะ ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ด้วยกับระบบเต็มรูปแบบของเขา นี่ ชิ้นหนึ่งที่อาจิชอบตั้งแต่อยู่ใน Toyota Showcase แล้วก็คือชิ้นนี้ค่ะ ตัว Aerodynamic ด้านข้างที่รับลมเข้ามาบริเวณซุ้มล้อด้านนี้ค่ะ ตัวยางเนี่ยยางใหญ่มากเป็นตัวยาง All Terrain ค่ะ ตัวยาง All Terrain นะ มีตัว Disc Brake สี่ pot ด้านหน้า แอล ที สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด ค่ะ ล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้ว โอเค ระบบเตือนมุมอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนมีมาให้ค่ะ เราไปทำการทดลองขับกันเลยดีกว่ากับ Toyota Hilux Revo จี อาร์ Sport คันนี้กันค่ะ ก้าวขึ้นมาบนรถเลย เพราะว่าเราก็จะมีเวลาดิสนะคะทุกคน ต้องปรับเบาะให้เรียบร้อยค่ะ
ได้เลยครับ
ด้านหลังคงมองไม่เห็นค่ะ เพราะว่าไม่มีรถตามแน่นอน ต้องปรับขึ้นมานิดนึงค่ะ สำหรับคุณผู้หญิงต้องยกเบาะนะ จะมองไม่เห็นนะคะ ทุกคน ให้มันอยู่ในระดับสายตา เบลต์ยังเป็นสีแดงเลยทุกคน ปรับพวงมาลัยไหม
ได้เลยครับ
ไม่ต้องไปเถอะ
ได้นะครับโอเค
โอเค
เสียรอมาทางซ้ายครับไปได้เลย
ไปแล้ว ตัวแป้นคันเร่งก็เป็นสปอร์ต พี่เขาบอกว่าให้เหยียบได้นะคะ
แล้วเข้าสนามด้านหน้านะครับ
โอเคค่ะ
ไปตัวสีเหลืองนี่เลยเริ่มจากจุดแรกตรงนี้เป็นการทดสอบอัตราเร่งช่วงทางตรงครับลองคันเร่งได้เลยครับเราดูอัตราเร่งเลย
โอ้
ไปฮะ
ด้วยความติดนิสัยทุกคน
เริ่มเบรกชะลอครับตรงยาวเพื่อกลับรถชะลออีกนิดนึงครับโอเคชิดซ้ายตรงต่อได้เลยครับ
อาจจะไม่แรงเหมือนเมื่อกี้นะคะทุกคน
ตรงนี้ไปทางขวาครับโอเคและชิดขวาต่อเลยต่อมาเรียกว่าสลาลอมครับจะเป็นการขับรถซิกแซกหลบสิ่งกีดขวางทางซ้ายแล้วก็ขวาชาไปเลยตรงต่อนะครับตรงนี้แนะนำใช้ความเร็วไม่เกินยี่สิบครับรู้สึกลื่นเมื่อไหร่เอาเท้าออกจากคันเร่งครับไม่ต้องเหยียบเบรกเลย
เกิน <laughs> เราเราไม่ถึงยี่สิบทุกคน แล้วเราก็ลากเกียร์จนถึงยี่สิบเราก็กลัวว่ามันจะจะปัดทุกคน
ซ้ายเลยครับโอเค
เฮ้ยแต่โอเค
ได้ยินเสียงแกะๆที่ล้อเมื่อกี้ไหมครับ
ได้ยินค่ะ
อันนั้นคือระบบ บี เอส ซี ครับ
ระบบ บี เอส ซี แล้วก็ต้องเข้าตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมวงเวียนทางซ้ายมือครับไปซ้ายเลยครับ
<laughs> เหมือนเหมือนเราเก็บกดทุกคน
ความเร็วไม่เกินสามสิบครับ
ความเร็วไม่เกิน สามสิบ นะคะนี่ค่ะ เฮ้ย ช่วงล่างโอเค สำหรับ Toyota จี อาร์ Sport ค่ะทุกคน ตัวนี้จะเป็นตัว Hilux Revo นะ ไปค่ะ เดี๋ยว อาจิปีนแน่เลย
นิดนึงครับ
<laughs> เรากะแล้วนะ กะระยะแล้วนะ
แต่อย่างน้อยก็ได้รู้ครับว่าคันนี้เวลาไปลุยป่าเขาจริงๆ ไปทางออฟโรดเนี่ยเป็นยังไงแต่เลี้ยวซ้ายนะครับ
นี่ค่ะ ก็จะเป็นการทดลองขับค่ะ อาจจะเหยียบใส่ไม่ไม่หมดทุกคน ก็ด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงด้วยระดับหนึ่ง แล้วก็จะมีความปลอดภัยไม่เหมือนของ
จะชะลอนิดนึง
คุณผู้ชายที่เขาจะค่อนข้างมั่นใจ แต่คุณผู้หญิงก็ปลอดภัยไว้ก่อนก็ดีเหมือนกันค่ะ ค่ะ เราเราจะให้ทีมงานของเราขับบ้างนะคะ อันนี้ก็ใส่ไม่ยั้งเหมือนกันค่ะ เย้นี่ก็จะเป็นการทดลองขับค่ะกับ Toyota Hilux Revo จี อาร์ Sport ค่ะ เออ
โอเคเริ่มเลยเนาะ
เอาเลย
ตรงนี้เริ่มก็เป็นอัตราเร่งทางตรงครับ
อ่า
เราจะตรงยาวถึงสุดทางนะ
ค่ะ
ตรงนี้มันมีคู่สีเขียวอยู่ให้ค่อยๆเริ่มเบรกชะลอ
ค่ะ อ่าฮะ
แต่รอบแรกจะจำลองเหตุการณ์ฉุกเฉินให้ก่อน ตอนกลับรถเนี่ยครับ
<laughs> เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว ไอไอเราอ่ะนั่งได้นะ แต่ข้างหลังเราอ่ะจะปลิว
มาอยู่ โอเค แล้วต่อมาจะมีตัวล้มสองตัวนะ
ค่ะ
สีส้มสีน้ำเงินให้ออกขวาก่อนครับ
ค่ะ โอเค ค่ะ
สถานีถัดมามันเป็นการซิกแซกมันจะเป็นซ้ายขวาสลับกัน
ค่ะ
อันนี้ให้ลองดูเกี่ยวกับเรื่องความคล่องตัว
ชิด ชิด ชิดที่กั้นถนนได้เลยใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับผม
โอเค ไม่หนูกลัวจะเหยียบ <laughs> หนูกลัว
จริงจริง
บังคับแล้วจะเหยียบ
จริงๆถ้ารู้สึกว่าใกล้ใกล้เกินไปรู้สึกไม่ปลอดภัยก็ห่างมาหน่อยได้
ค่ะ ค่ะห่างกันนิดนึง
ใช่ตรงนี้เป็นพื้นที่ลื่นขับเข้าไปแบบปกติความเร็วไม่เกินยี่สิบก็ดีนะ
อ่า ค่ะ อืม
เพราะว่าทุกอย่างครับมันจะมีระบบเบรกคอยช่วยอยู่แล้ว จะเป็น เอ บี เอส เป็น วี เอส ซี เป็น traction control
อืม
ประมาณนี้
เหมือนจะขับไม่ถึงยี่สิบด้วยนะเนี่ย <laughs> อันนี้ก็เป็นการขับของ เอ่อ เรียกว่าอะไรดีคะพี่
เอ่อเป็น instructor หรือครูฝึกก็ได้
อ่า เป็น instructor หรือครูฝึก อ่า
เรียกเป็นครูฝึกอาจจะง่ายกว่า
โอเค ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ จากที่เราเห็นในขณะนี้ค่ะ จะเป็นของทางด้านครูฝึกสอนเราเกี่ยวกับการทดลองขับกันก่อนนะทุกคน
ในความเร็วไม่เกินสามสิบครับ ลองดูเกี่ยวกับเรื่องช่วงล่าง
โอ้ ช่วงล่าง โอเค
แล้วต่อมาเราจะขับคล่องสีขาวนะครับ
ค่ะ
ทางเส้นสีดำเนี่ยครับ มันจะใกล้เคียงกับทางลูกรัง ให้ลองดูเกี่ยวกับเรื่องความเสถียรของช่วงล่างครับ
ค่ะ นี่ค่ะ
โอเคเราจะลองกลับไปเปลี่ยนตัวสักครู่หนึ่งนะครับ
โอเค ถ้าจะเปลี่ยนตัวทุกครั้งค่ะทุกคนจะต้องมาที่จอดจุดจอดก่อน เราไม่สามารถเปลี่ยนตัวหน้าสนามได้เลยนะ เพราะว่ามันไม่ได้มีแค่รถเราคันเดียวที่จะต้องทดลองขับ มันมีรุ่นอื่นมีคันอื่นด้วย จะได้ไม่กีดขวางการจราจร มีรองเท้าให้ยืมไหมคะ <laughs> เราใส่อันนี้แหละค่ะ <laughs> ขออนุญาตนะคะ
ได้ครับผม
ขออนุญาตนะคะ
แต่ขับรถถนัดเนาะ
ได้ค่ะเดี๋ยวต้องอาจจะมีการปรับเบาะมีอะไรนิดนึง
โอเคครับ ได้ครับ
เข้ามาเป็นผู้นั่งด้านหลังบ้างค่ะ แล้วถือกล้องดูว่าทีมงานเราจะทำอะไรกับเราบ้าง
ทางตรงครับอัตราเร่งพร้อมแล้วเริ่มได้เลยนะครับ
<laughs> ล้อปัดค่ะ ล้อปัด ว่าพี่จะลากเกียร์อีกนานไหมคะ
ไม่เปลี่ยนให้
<laughs> ข้อดีของผู้หญิงตัวเล็กค่ะทุกคน ขาเราถึงแม้จะสั้น แต่บอกได้เลยว่าเราเกาะได้ทุกที่
ขวาครับ แล้วก็สลาลอมต่อได้เลยครับ เริ่มจากซ้าย
ซิกแซกครับ ซิกแซก <laughs> เดี๋ยวทุกคนเขาจะมีดราม่ากันไหม
ตรงเลยครับ
อย่าดราม่านะ ถือว่าโอเค ทุกคนนั่งข้างหลัง
อ๋ออันนี้อันลื่น
ใช่ค่ะ อันนี้อันลื่น
ความเร็วสักวันยี่สิบครับแล้วก็ใช้แค่พวงมาลัยอย่างเดียวไม่ต้องเหยียบเบรกเลย
เห็นไหม ก็ไม่มีใครกล้า
นี่ก็นิ่มไปไม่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 แรง
มันจะปัดแค่ตรงนี้
ใช้สุดเลย
อุ้ย <laughs>
ตรงต่อได้เลยครับ
อุ้ย มีสะบัดนิดนึง นิดนึงข้างหลัง แต่ก็โอเคอ่ะ
เราเข้าวงเวียนทางซ้ายนะครับ
ว้าว ว้าว
มาต่อทางซ้ายความเร็วไม่เกินสามสิบครับ
นั่งข้างหลังสบายค่ะ เพราะว่าชินแล้ว แล้วก็ไม่รู้สึกปวดหัวนะ นั่งได้นุ่ม แต่สิ่งเดียวที่รู้สึกคือปวดแขนนะคะ ทุกคนถือกล้อง
พี่คันสีส้มตรงนู้นกับคันสีน้ำเงินนั่นคือรถโชว์เหรอ
คันสีส้มใช่ครับผม
โชว์หมายถึงว่ามาโชว์อย่างนี้หรือมาจอดโชว์
จอดโชว์ครับ จะเป็นจะเป็นรถแต่งก็จอดโชว์อย่างเดียวเลย
พี่เอไม่ออกสีส้มอ่ะ
<laughs> เราได้เหมือนกันเลย
<laughs>
ช่วงล่างดีเหมือนเดิม
ใช่
ระวังคนข้ามทางม้าลายนะครับเพราะตรงนี้มันมีเสาบังอยู่
ใช่ค่ะ
โอเคไปเลยครับ
นี่ค่ะ สนุกสนานค่ะ
เลี้ยวขวาครับ
พี่ตัวรีโวไอตัว T-Connect มันสั่งสตาร์ทรถได้ยัง
ยังครับ
มันได้แค่หารถใช่ป่ะ
ใช่
โอเค
มันได้หารถแล้วก็เปิดปิดรถป่ะ
เปิดปิดรถหมายหมายถึงล็อกเปิดล็อกใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่เปิดล็อกปิดล็อกอะจากมือถืออย่างนี้ได้ป่ะ
ฝั่งฝั่งผมฝั่งผมไม่ทราบเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับนี้
ไปกลับ ประมาณพระรามแปด